สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Catness Tui นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาปีนเขา จะเรียกว่ามาปีนเขาก็คงไม่ถึงขนาดนั้น เพราะว่าเรา มาเหมือนการเดินป่า เรามาถึงประมาณบ่ายโมงนะคะ แต่ว่าวันนี้แดดไม่แรงเพราะว่าเดี๋ยวจะมีพายุเข้า เราเลือกมาที่เมืองคามากุระเนี่ยเพราะว่าใกล้โตเกียวมากๆนะคะ คือเดินทางด้วยรถไฟก็สะดวกมากๆ หนทางที่เดินเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยวมาก ถ้าเป็นผู้หญิงมาเนี่ยคือปลอดภัย จากตรงนี้นะคะเราจะข้ามเขาหนึ่งลูกเพื่อไปลงที่สถานีคามาคุระ แถวแถวสถานีคามากุระและคิตะคามากุระนะคะ ก็จะมีวัดเก่าๆที่สร้างตั้งแต่ปี หนึ่งพันสองร้อย ในอดีตนะคะ เมืองคามากุระเนี่ยเคยเป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองถึงขั้นเป็นเมืองหลวงเลย คือเป็นยุคคามาคุระเลย ที่เราเริ่มต้นจากสถานีคิตะคามาคุระค่ะ เรากำลังจะเดินเข้าคอร์ส วัดที่เราจะเดินในวันนี้เป็นคอร์สสั้นๆนะคะ ข้ามเขาหนึ่งลูก ระหว่างทางก็จะมีวัดเก่าๆ อารมณ์นี้ นี่ค่ะเราก็ถึงทางขึ้นเขาแล้วนะคะ ช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นเป็นหน้าฝนนะคะทุกคน คือต่อให้พยากรณ์บอกว่าวันนี้ฝนจะตกหรือไม่ตกเนี่ย เราก็ไม่สามารถเชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ วันหนึ่งที่เขาเคยพยากรณ์ว่าฝนจะไม่ตก แต่ฝนตกก็เคยมาแล้ว เป็นฤดูมรสุมนะคะ คือพยากรณ์ค่อนข้างยาก คือที่จริงอะฝนจะเริ่มตกตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป แต่เราว่าวันนี้ฟ้าค่อนข้างครึ้ม เรามาเดินป่าวันนี้นะคะ เราก็เลยใส่เสื้อกันฝนมาด้วย ทุกคนจำได้นะคะ เราเคย review ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ montbell เมื่อ เดือนสองเดือนก่อนเนาะ แล้ววันนี้เราก็ไปสอยเสื้อมาอีกตัวหนึ่งเป็นเสื้อกันฝน การเดินป่าที่ญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าจะหลีกเลี่ยงอากาศหนาวหรือร้อนเกินไปเนี่ย เราว่าเดือนห้าเดือนหกกำลังดี แต่ว่าพอเดือนหกแล้วเนี่ยฝนจะตก เดี๋ยวก่อนที่จะไปเดินป่ากันต่อนะคะ เราขอแวะอวดเสื้อแป๊บหนึ่ง เสื้อ montbell ของเราที่เราใส่ในคลิปเนาะ เราเพิ่งไปสอยมาหมาดๆเลย ก็เป็นแบรนด์ที่เราชอบ เป็นแบรนด์โปรดที่เราเคย review ไป รุ่นนี้ที่เราสอยมานะคะ เป็นรุ่น Thunder Pass ค่ะ เป็นหนึ่งในแปดของตระกูล All Weather ของ montbell นะคะ เป็น Rain Jacket นั่นแหละ คือที่เราอยากได้นะ เพราะว่าตอนนี้ญี่ปุ่นก็เริ่มเข้าหน้าฝนแล้ว คือต่อให้ไม่เข้าหน้าฝนนะ ญี่ปุ่นก็จะมีฝนตกแบบทั้งปี เรียกว่าฝนเยอะแล้วแหละ แต่คือจะไม่ได้ตกแบบเป็นพายุเหมือนฤดูร้อนในไทยเนาะ ก็จะแบบตกเป็นบางช่วง คือปีที่แล้วที่เราได้ไปดูคอนเสิร์ตฟูจิร็อกเนาะ ก็รู้สึกว่าอยากได้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละ อย่างที่เราเคยบอกนะว่าคอนเซปต์ของแบรนด์เขาคือ light and fast ใช่ไหมคะ คือน้ำหนักเบาพกพาสะดวกไม่หนัก เวลาออกไปปีนเขาอย่างเงี้ย คือพับเป็นอันเล็กๆ เขาจะมีกระเป๋าให้ตรงนี้ใช่ไหมคะ กระเป๋าน้อยๆอ่ะ คือจะอยู่ในกระเป๋าด้านซ้ายของเสื้อทุกคนนะ เวลาซื้อมา พับเก็บใส่ถุงนี้ คือน้ำหนักอ่ะ เบามากๆ ถ้าพับใส่กระเป๋าแล้วพกใส่เป้ไปเนี้ย คือมันพกง่ายกว่าร่มไง แล้วเวลาใส่แล้วว่ามันสบายดี แล้วก็มันน้ำหนักเบาแหละ แล้วคือมันไม่เสียความคล่องตัวในการเคลื่อนที่นะเวลาเราเดินอะไรเงี้ย เราว่าสำคัญนะ เพราะว่าเวลาเราไปเดินป่าเงี้ย บางคนเสื้อหนักแบบไม่รู้ตัวเงี้ย คือหนักกว่าห้าร้อยกรัมเราก็ว่าหนักแล้วนะ มันทำให้เหนื่อยโดยที่แบบ เออ ที่จริงเราอาจจะไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ก็ได้ แต่ว่าทั้งกางเกงทั้งเสื้อทั้งหมวกทั้งเป้ ไหนจะน้ำสัมภาระที่เราเอาไปอีก คือการที่เราเลือกซื้อเลือกใช้อ่าพวกสัมภาระที่มีน้ำหนักเบาเนี่ย มันจะทำให้ทุ่นแรงเนาะ เราสามารถเดินได้ไกลกว่าเดิมอีกเยอะเลย ตอนที่เราไปลองที่ร้านนะคะ เราลองทุกสีที่เขามีเลย คือตอนแรกเล็งสีฟ้าแล้วก็สีสีเหลือง แต่ว่าลองไปลองมาแล้วสีเหลืองอ่ะมันด้วยแสงตอนนั้นอะเราว่าดูแบบว่าดับไปหน่อย เราก็เลยจะเอาสีฟ้า แต่บังเอิญว่าเราก็มีเสื้อคลุมของ montbell ที่เราอวดไปคลิปที่แล้วเนาะ สีกรมท่าซึ่งใกล้เคียงกัน เราได้ไซส์ M มาเนาะ คือเลือกที่มัน ใหญ่มานิดนึง ปกติเราใส่ไซส์ S แต่เราเวลาเราใส่เสื้อข้างในแล้วคู่กับเสื้อไซส์ S อะมันจะค่อนข้างพอดีเกินไป เราคิดว่าไซส์ M น่าจะกำลังพอดีสำหรับเรา ถึงให้ไม่ไม่พอดีอะคือเสื้อมันก็ปรับได้ มันมีจุดที่สามารถทำให้กระชับได้อย่างตรงเนี้ย เวลาใส่หูดใช่ไหมคะ มันก็สามารถดึงให้ฟิตกับหน้าได้ แล้วก็ข้างหลังก็มีตัวกระชับให้รัดหัว ตรงแขนก็มี เดี๋ยวนะ แขนก็มีตัวนี้เนาะ เป็นยางยืดแล้วก็สามารถปรับระดับได้ จะเอาปิดมิดแค่ไหน ฝนที่นี่มันจะตกแบบเป็นฝอยๆ ไม่ถึงกับแรงมากเนาะ ก็ใส่เสื้อประมาณนี้กำลังกันได้พอดี แล้วเสื้อเขามีคุณสมบัติ dry tech นะคะ คือแห้งเร็ว แล้วก็ไม่ร้อนด้วย จุดที่เราจะพาเดินเนี่ยค่อนข้างง่ายนะคะ ถือว่าระดับ beginner ก็น่าจะรอดไปได้ง่ายๆเส้นทางนี้นะคะ ประมาณเกือบเกือบสองกิโลเมตร แต่ว่าทางเนี่ยจะมีทอดที่ง่ายและทอดที่ยาก เวลาเราเดินนะคะ ที่นี่ก็จะมีจุดบอกทางเรื่อยๆ ตอนนี้เราเดินมาจากสถานีก็ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรแล้ว แต่ทอดที่เป็นขาลงนะคะ ทางชันๆ ก็จะมีคนมาทำทางเดินให้เนาะ ใจดีมากๆ หน้าฝนของญี่ปุ่นนะคะ ก็จะคล้ายๆบ้านเราเนาะ อากาศก็จะเป็นแบบร้อนชื้น คือต่อให้แดดไม่ออกเลยอะไรเงี้ย มันจะมีความเหนียวเหนอะหนะ ดอกไม้ประจำฤดูฝนของญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเป็นดอกไฮเดรนเยียเนาะ ก็ตอนที่ดอกเพิ่งออกก็จะมีช่อเล็กๆประมาณนี้ วันนี้เราก็เหมือนมาได้ครึ่งทางนะคะ เรามาแวะพักที่ศาลเจ้าคัตสึฮาราโอกะ ศาลเจ้าคาซึฮาราโอกะนะคะ ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ คือมีอายุเกือบ เจ็ดร้อย ปีแล้ว เป็นศาลเจ้าที่อยู่ในมุมสงบๆบนยอดเขานะคะ ใกล้ๆกันก็มีสวนให้นั่งเล่นด้วย ที่นี่ก็ยังเลี้ยงสัตว์เอาไว้เยอะนะคะ พวกปลาแล้วก็เต่า ส่วนเรื่องการขอพรนั้นที่นี่จะดังในเรื่องของความรักค่ะ สังเกตได้จากเอมะที่มีลักษณะเป็นรูปหัวใจทั้งนั้นเลย ตอนนี้ลมแรงค่ะทุกคน เพราะว่าเราจะโดนหางไต้ฝุ่นตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป แอบถ่ายน้องหมาค่ะ มาถึงตรงนี้มีแดดออกด้วยทุกคนดีใจ นี้มองจากด้านบนศาลเจ้านะคะ ทุกคนเราจะเห็นหุบเขาแล้วก็มีบ้านคนอยู่ นี่คือเมืองคามาคุระค่ะ แล้วแดดบ่ายอ่อนๆ ตอนนี้ก็เล่นแสงกับดอกไฮเดรนเยียที่เพิ่งบานนะคะ น่ารักเชียว ญี่ปุ่นเนี่ยเราว่าเขาเป็นประเทศที่ดอกไม้ต้นไม้เขามีให้เห็นทั่วๆไปดีอะ อารมณ์เหมือนแบบมีดอกไม้มีอะไรให้ดูทั้งปีเนาะ คือหมดซากุระก็จะมีชิบะซากุระ มีเนโมฟิล่า แล้วเดือนหกก็จะมีดอกไฮเดรนเยีย เราก็เริ่มเดินกันต่อนะ น่าจะเป็นขาลงแล้วล่ะ นี่คือเหล่านกที่เราจะสามารถพบได้ในพื้นที่นี้นะคะ เจอตัวนี้ต้องมากลางคืนหรือเปล่า สำหรับมือใหม่นะคะ การมาเดินป่าที่ญี่ปุ่นค่อนข้างง่ายเลย เพราะว่าเขาจะมีป้ายบอกไว้เป็นระยะระยะ ฝั่งทางเดินหลักที่เราเดินนะคะ มันก็จะมีทางแบบเนี้ย เหมือนขึ้นไปศาลเจ้าเล็กๆนั่นนี่ เนี่ยค่ะ คือสิ่งที่คนเดินป่าอย่างเราค่อนข้างไม่ชอบค่ะ คือเวลาเข้าไปป่าที่มันค่อนข้างมีต้นไม้สูงเยอะๆเนี่ย มันจะมืดเหมือนจะเป็นเวลากลางคืนเลย นี่ค่ะทุกคนถึงกล้องเรามันจะแสงดีนิดนึง แต่ว่าเอาจริงๆแล้วค่อนข้างมืดนะ ล่างก็เป็นสุสานก็จะน่ากลัวหน่อยนะคะสำหรับคนมาคนเดียว แล้วตรงนั้นก็จะเหมือนเป็นอุโมงค์ เราว่าจะแวะเข้าไปดูสักหน่อย ทางลงค่อนข้างโหด ซอกเล็กนิดเดียว นี่เราอยู่กลางซอกหินนะ หินทั้งสองข้างก็เล็กๆมากๆอะนะ ตรงนี้ดูดีมากนะทุกคน แต่ว่าเขาดันตั้งที่ทิ้งขยะไว้ตรงนี้ ทุกคนตอนนี้เราก็ลงมาที่ตีนเขาแล้วนะคะ ที่จริงถ้าเราเดินไปอีกทางหนึ่งเนี่ย เราสามารถไปโผล่ พระใหญ่ไดบุสึได้ ตอนนี้ก็เข้าเขตบ้านคนแล้ว ในวันนี้เราก็ได้มาคามากุระนะคะ เดี๋ยวเราจะไป นั่งริมทะเลสักพักหนึ่ง
พอเดินข้ามรางรถไฟมาแล้วเนี่ยจะเจอกับโคมาจิโดรินะคะ ซึ่งเป็นถนนที่อยู่เชื่อมกับสถานีคามาคุระ เราที่เดินป่ามาเหนื่อยๆนะคะ ก็ขอแวะกินของหวานเติมพลังหน่อย
ค่ะทุกคนก็เป็นทริปสั้นๆนะคะ ไปเดินป่าข้ามเขาหนึ่งลูกก็เป็นการชิมลางเปิดฤดูกาล ก็พอดีเราได้เอาเสื้อไปลองด้วย จะบอกว่าเมื่อวานที่เราใส่อ่ะคือไม่ร้อนเลยนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามี plan จะไปดูไลฟ์คอนเสิร์ตกลางแจ้งใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวคิดว่าจะพกอันนี้ไปแหละ เพราะว่าน้ำหนักเบาใส่แล้วไม่ร้อนพกง่ายกว่าร่ม สำหรับที่ญี่ปุ่นนะคะ พ้นเดือนมิถุนายนไปก็จะหมดหน้ามรสุมแล้วก็จะเริ่มเข้าหน้าร้อนจริงจังแล้ว ที่จริงตอนนี้ก็ถือว่าร้อนแล้วแหละ แต่เราอะชอบฤดูร้อนที่ญี่ปุ่นมากกว่าฤดูหนาวนะ คือฤดูหนาวเห็นหิมะมันก็สวยดีหรอก แต่ว่าฤดูร้อนเราชอบในความมีชีวิตชีวาของ summer เขาอะมันดูแบบคนออกมาทำกิจกรรมข้างนอก มีเทศกาลงานดนตรี มีเทศกาลงานวัดอะไรเงี้ย มันดูแบบเออสดใสสนุกสนาน ก็เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง อย่าลืมติดตามช่องเราไว้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนช่วยกดไลค์นะคะ เหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของเราเนาะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย